แทนที่กระโดดแล้วติดเสียเวลาก็หลอกคือมันไม่เข้าขาแท้ และหลอกเคลื่อนที่ หรือแม้การกระโดดพื้นฐานมีแค่4อย่างนั่นเองกระโดดขาคู่ หรือ สปริงกระโดดคือขาเดียวจะยกขาจะดีดขายังไงก็ได้ยังไงก็ได้ยังไงก็ได้ที่มันขาเดียวแล้ววิ่งวิ่งคือสลับ และที่สองคือ ก้าวล่างหรือขาหนึ่งขาใดอยู่ข้างหน้า ผู้หญิงจะชอบมากขาหนึ่งขาใดอยู่ข้างหน้า ต่อไปหลอกอีกแบบหนึ่ง หลอกบนหลอกล่าง นี่คือหลอกบน หรือหลอกบน หรือหลอกบน หลอกล่างแบบนี้ หลอกล่าง
โอ้ยลำบากเลย
หลอกบนขึ้นไป
อันตรายขนาดนี้พี่ไม้เคยบอกนะ เคยจนได้
และหลอก บนลุก